จั๊มแบตฟีโน่ครับผม
ได้ไม่ติด แบตใหม่ ทำการรื้อนะครับ
จั๊มแบตมอไซค์ครับผม
ลูกเดียวเอาไม่อยู่ ใช้สามบิแบตเตอรี่ แรงดีไม่มีทรยศ
จั๊มแล้วก็ยังไม่ติดครับผม
ไม่
เหมือนจะติดลูกมันใหญ่
ไป